เกมกำลังจะเริ่มครึ่งเวลาหลังรอบแปดทีมสนามหนึ่ง สีฟ้านิคมจูเนียร์ น้ำเงินขลิบเหลือง ทีมสะพานขาว ถึงเวลาแรกนิคมจูเนียร์นำอยู่หนึ่งศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองนนทจักรเหล็กศรี หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ผู้จัดการทีมของนิคมจูเนียร์ ยุคนธรวัชระพิบูล ผู้ฝึกสอนแก้วนารายณ์ผมโชตินะครับ ทางฝั่งนี้สุรศักดิ์คงมากนะครับสะพานขาว ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสินที่หนึ่งปัญญากำหนดผู้ตัดสินที่สองอมรธรรม ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันคุณครูพยนต์ภักดีภูวนาถ เปิดตรงนี้สะพานขาว โดนนิคมตัดได้ล็อกหลบหนึ่งคน สองคนไหลขวาโอ้จับไม่ทันครับลูกนี้นนทจักรเหล็กสี อยู่ทำประตูแรกครับนนทจักร นนทจักรเหล็กสี ผู้สาประตูธนพัฒน์ดวงการเสร็จ อ้าวเปิดลูกนี้ออกไหมลูกนี้ จังหวะสุดท้าย ผู้ตัดสินให้ ทางฝั่ง ทีมนิคมจูเนียร์ได้เล่นลูกนี้ขึ้นมา เปิดไกลมาเอา ผู้สาประตู น่าจะเป็นธีรพัฒน์ใจแสนหรือไม่ ของระหว่างสะพานขาว ออกไหมตรงนี้ ไม่ทันครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมานิคมจูเนียร์เอายกแม่ตรงนี้เข้ามือผู้สาประตูครับธีรพัฒน์ใจแสน ธีรพัฒน์จุดพลุโด่งยาวมา ได้ทุ่มเข้าไปครับนิคมจูเนียร์ ทุ่มเข้ามาตรงนี้ ภัครพล ท่านหมายจิ้มออกมาด้านซ้ายสะพานขาวพลิกหนีไปได้กิติชัยบุญประกอบเปิดเข้ามา ยิงไกลโอ้เข้าฮอตไม่ได้ครับลูกนี้ แม่เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดไม่ได้ใส่เบอร์มามีสองคนครับมีศิละชัดดำเลิศกับพลกิจอินตาโสภีไม่รู้ชื่อคนไหนเหมือนกันไม่มีเบอร์สองท่านนะ สะพานขาวเปิด ตรงนี้ อัครพลชูจันทร์ อัครพลทันไหมตรงนี้ โดนบังไว้ครับ แต่ช่วงครับนิคมจูเนียร์ทุ่มไกลเข้ามา โอ้โหมงตรงนี้ สะพานขาว เป็นให้ทางฝั่งนิคมจูเนียร์ได้ทุ่มขึ้นไปครับ ทุ่มเข้าไป เอา ป๊อปมาโดนสกัดเคียงมา โอ้ต่อไปทีนิคมจูเนียร์ ยิงโม่สกัดออกหลังยาวเลยครับลูกนี้กองหลัง พงศกรเรือศรีจันทร์ ปลั๊กไฟหลุดหรือเปล่าปลั๊กไฟหลุด อ่าติดแล้วขอบใจมาก โอ้ บิดแต่ขอดูบอลอ่าตรงนี้มีผู้เล่นตะคิวเล่นงานนะครับ เจ้านารายณ์พรหมโชติครับโค้ชเสื้อสีเขียว นี่สร้างเยาวชน แถวๆนิคมทุ่งโพทะเล ติดเยาวชนทีมชาติไปคนนึงผมลืมชื่อ แก้วนารายณ์พรหมโชติ เด็กก็เริ่มจากพื้นที่ตามรายการแบบนี้นะครับ ก็ต้องชมฝ่ายจัด คุณครูพยนต์ภักดีภูวนาถ ที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเยาวชนเตะมุมครับของสะพานขาวหมายเลขสิบเอ็ด ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ เปิดยัดเข้าไป ภัครพลชูจันทร์โอ้โหซัดข้ามคานครับลูกนี้ ธนพัฒน์ยวงการเสร็จ นิคมจูเนียร์ เปิดเลยขึ้นมา เอาลูกนี้ เปิดมาลูกนี้ ในหรือนอกเขตนะ ลูกแฮนด์บอล ลูกลุ้นระทึกเลยครับโทษสองจังหวะ นนทจัดเหล็กสี จะเป็นคนเปิดลูกฟรีคิก ลูก set play ของฝั่ง นิคมจูเนียร์ ยิงเข้าไปติดกำแพงครับแม่ลูกนี้ งัดกลับไปทีนึง ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ยัง หนึ่งต่อศูนย์เหมือนเดิมครับสีฟ้านำอยู่รอบแปดทีมสนามหนึ่ง สนามหนึ่งคู่ต่อไป อูดิเนเซ่พบแม่ปะวิทยาคม เปิดเกมกันต่อครับทางฝั่งนี้ โอ้โห ปับมา สามครั้งครับผู้สาประตู ธีรพัฒน์ใจแสนเอาบอลมาตั้งให้ ถอยตั้งเกินเส้นกรอบประตู ตะวันนี่มโนเปิดไกลโดนสกัดออกไปครับวันนี้ แต่ทุ่มครับทั้งฝั่ง ทีม นิคมจูเนียร์ ยกหนีไปมงต่อ ยันคืนมา อัครพลชูจันทร์เปิดหนุนไปแม่ตรงนี้ ผู้ตัดสินบอกเข้าฟาวครับจังหวะนี้ เอาตรงนี้ โดน ใครออกครับแม่อัครพลชูจันทร์สนามนี้แย่พิฆาต ศูนย์ศูนย์ครึ่งเวลาแรก รอบแปดทีมสนามหนึ่ง แย่พิฆาตกับแกเล็กซี่แย่สีเขียวครับ ออกครับลูกนี้ ขอบอลด้วยลูกฟุตบอล แต่ทุบครับอ้าวจับบอลหลุดออกข้างไปครับลูกนี้ธนพัฒน์ยวงการสิทธิ์ ได้ทุ่มเหมือนกันฝั่งนี้ ภูริพัฒน์ควรสมัครซุ่มเข้าไป โตลูกโมงกันอยู่อ่าลูกนี้ ผู้ตัดสิน <laughs> เพื่อนกัน
เอา
เออ
ก็บอกให้ดูด้วยกันช่วยกันดู
เปิดอ่ะมงออกไป
เกลียดไปนั่น
มันไปได้ครับธนพัฒน์
จะไปมัดได้เหรอ
โอ้เขี่ยออกมา
ขนาดหลังตะข่ายยังกัดหมดขาดหมดมันเนี่ย
ได้ทุ่มครับทางฝั่งนี้ ภูริพัฒน์ควรสมัครภูริพัฒน์ ทุ่มไกลเข้ามา เกี่ยวไม่ได้ไหมโอ้โห ผู้สินเป่าให้ทางฝั่งทีม
ก็เห็นไหมเนี่ยใช้อยู่คนเดียว
ได้ฟรีคิกครับ ตะวันนิมนง
จะเอาไปทำไม
ตะวันนิมนงเปิดไกลเข้ามา
จะเอาไปดมก็ไม่ใช่แล้วของใครของมันเอง
ปั๊บ สาวตูอ้าวถูบอกมาได้ครับตรงนี้ ผู้สาวประตูธนพัฒน์หัตถมงคล โอ้โห
ในกระเป๋าเนี่ย
เอามองกลับหลังหมุนต่อมาอีกทีอ้าวลูกนี้เกี่ยวตะวัดยิงโอ้โห ไม่ได้ครับลูกนี้ เบรกไม่อยู่ เดี๋ยวออกใช่ไหม ผู้ตัดสินเป่า จังหวะที่ธนพัฒน์หัตถดล โดนเข้า สกัดฟาวล์ครับ นนทจัดเด็กสี
เปื้อนอะไรเนี่ยเสื้อ
จะเป็นคนเปิดตรงนี้ไป
โอ้ยเพื่อนของอยู่แล้ว
นนทจัด
ครีมมาดิ
อย่างนี้
ทาครีมหน่อย
นิคมจูเนียร์ครับสีฟ้าจะได้เล่นฟรีคิกครับสนามหนึ่ง
บอกจริงนะเพื่อนคน
นนทจัด
ซักไม่ออกไม่ไหนไม่ซัก
ผู้สินจัดระเบียบกำแพง ว่าในขณะที่ลูกยังไม่เคลื่อน อย่าอยู่ใกล้ประตูระยะประมาณกี่เมตรผมลืมแล้ว
ตูมเข้าจบเลยนะ
ยิงมาแม่ตรงนี้
สายซะมั้งอาจจะดมเอารักษาซะมั้ง
ยังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับสีฟ้า นิคมจูเนียร์ นำอยู่ครับ สีน้ำเงินสะพานขาวรอบแปดทีมรอบน็อกเอาท์ครับโอ้โหไม่ได้โอ้ยลูกนี้วงโอ้เกือบไปเหมือนกันยังถึงต่อเนื่องครับแม่เปิด ลูกนี้ยิงไก่จะปั่นไซส์เสาสองนนทจัด
เหนียวสัตว์
เหล็กสี บอลออกเส้นหลังไปครับ ตะวันเนมนงเปิดออกมา เอาดี เอาไปได้หรือไม่ครับ อัครพลชูจันทร์โอ้โหนี่ ออกครับ
มีขวดมีเยอะ
เนี่ยมันพื้นที่จะเป็นอย่างนี้แหละ ตอนท้ายๆมันจะแบบนี้
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมการแข่งขันกีฬา
ใช่ไหม
เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในรายการฟุตบอล บี อาร์ Junior Soccer ถือว่าเรามีส่วนร่วม กับรายการ ในครั้งนี้จัดมาเป็นครั้งที่สี่นะครับ เอา มองออกมา ไปได้หรือไม่ไม่ล็อกหลบโอ้โหตรงนี้ สิบเอ็ด นิคมจูเนียร์เคลียร์เอาง่ายๆไว้ก่อนครับ เคลียร์เสร็จแล้วก็ยิ้มให้เพื่อนเอ๊ะต้องเล่นอย่างพี่น้อง บอลทุ่มของระหว่างทีม สะพานขาวครับ ยกโอ้โห ออกครับลูกนี้ตะวันนิมโน เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนิคมจูเนียร์สีฟ้าก็ยังนำอยู่ครับหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งลูกก็เป็นคะแนนอ๋อตะวันนี่มันโอ้โหไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกันตรงนี้ เรียกว่าลูกหัวพระแบบนี้รับยากครับ ถ้าประตูปฏิกิริยาเผลอนิดเดียวนนทจัดเหล็กสี เดี๋ยวไปคนเปิดลูกนี้ เปิดยัดเข้าไปแม่ไม่ผ่านกองหลัง ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ฝั่งโน้นกำลังจะลงสนามต่อ แย้พิฆาตสีเขียวครับ กาแล็กซี่ สีน้ำเงิน เปิดเอา วัดอัครพลชูจันทร์ไหลไป ไปทางด้านหลังไหลต่อไปอีกที ล็อกนี้ ฝั่งนี้เริ่มนะครับ อัครพลชูจันทร์ ออกขวามา ไปได้ไหมมันเลขสิบเอ็ดไม่ได้เบิกมาเปิดลึกออกไปแม่ตรงนี้ สกอร์ก็ยังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิม ทางฝั่งนิคมจูเนียร์สีฟ้านำอยู่ครับ เปิดไกลมาเอามองผิดเหลี่ยมลูกออกหลังครับตะวันนี่มานง
ก็บอกว่า สองครั้งครับ
สนามสองจบจากคู่แย้พิฆาตแล้ว ก็จะเป็นกอง เอฟ ซี พบลูกพระยาวอริเออร์ครับสนามสอง จบจากคู่แย้พิฆาตกับกาแล็กซี่ เอฟ ซี แล้ว เปิดไกลออกมาลูกนี้ เอานิคมจูเนียร์พาบอลมา โอ้โหก็ไม่ผ่านครับแถวสองยิงไกลเข้ามาไม่ตรงกรอบ เกือบไปเหมือนกันลูกนี้ พิพัฒน์พงษ์แก้วเมือง ไม่ทันครับลูกนี้อัครพลชูจันทร์ โดนบังไว้ ลูกเริ่มเล่นที่เขตประตู ธนพัฒน์หัตถดล ไม่เปิดครับลูกนี้ จับบอลหลุดออกเส้นหลังเลยครับลูกนี้ ตะวันนิ่มมนง แต่ทุ่มครับนิคมจูเนียร์ ทุ่มไกลเข้าไป เลยไปหมดครับโดนมงสะบัด ได้ทุ่มครับ ทางฝั่งทีม นิคมจูเนียร์ อ้าวและผู้ตัดสินอมรเกยาขออภัยไม่ใช่อมรเกยา อมรธรรม ลูกพี่หัวหน้าผมยิ้มเลย อมรธรรม ปัญญากำหนดปนวิทย์หมดเวลาการแข่งครึ่ง เวลาหลังรอบแปดทีมได้เข้ารอบสี่ทีมทีมแรกครับสนามหนึ่งได้แก่ทีมนิคมจูเนียร์สีฟ้าครับ จากการทำประตูของหมายเลข สิบ ยี่สิบสองครับนนทจักรเหล็กสี หนึ่งต่อศูนย์ ก็เพียงพอที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศได้ ในเวลาแล้วก็คือคู่แข่งนะครับนอกเวลาก็คือเพื่อนกัน ขอบคุณทีมสะพานขาวนะครับ ที่ส่งทีมมาร่วมทำการแข่งขัน ถ้าไม่รีบร้อนพักผ่อนหายเหนื่อยนั่งดูบอลกันก่อนก็ได้ครับ